ทำไมถึงเลือกเข้ามาใช้บริการติดตั้งที่อู่ช่างโก้ครับ
มั่นใจครับมั่นใจช่างโก้อยู่แล้วครับ
มั่นใจ
ผมได้ service อยู่ประจำขึ้น10 ปี
แต่คันนี้เสียที่อุทัยมาซ่อมที่ลพบุรี ถ้าไม่ดีจริงไม่มีมาขนาดนี้แน่นอนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับและสำหรับวันนี้ครับผมมาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับและที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นั่นคืออีกหนึ่งตัวแทนของเรานะที่จำหน่ายคันเร่งไฟฟ้ากับเราครับวันนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆมาดูแล้วกันว่าที่นี่นะครับอู่ช่างโก้ EV นะครับวันนี้ให้บริการอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องของตัวคันเร่งไฟฟ้าด้วยว่าผลตอบรับจากลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับรวมไปถึงนะดูลูกค้าที่มาต่อคิวใช้บริการที่นี่นะครับต้องบอกว่าถ้างานไม่ดีไม่มีลูกค้าในร้านขนาดนี้แน่นอนครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเราตามไปคุยกับเขากันเลยครับ โอเคครับผมเพื่อนๆครับแล้วตอนนี้ครับเรามาอยู่กับช่างโก้แล้วครับเจ้าของอู่ที่นี่นั่นเองครับผมก็ก่อนอื่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างโก้ครับแนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักนิดนึงฮะ
ผมช่างโก้เมื่อก่อนเปิดร้านอยู่แถวสระแก้วครับร้านชื่อว่าศิวนันท์ออดิโอดีไซน์ รับติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์เช็คเครื่องยนต์ครับ
ครับผม
ตอนนี้ได้ย้ายมาอยู่ที่ใหม่ตำบลพรหมาสเลยจากร้านเก่ามาประมาณ5 กิโลเมตรครับ
ผมสอบถามนิดนึงว่าทำไมจากร้านเดิมเนี่ยถึงต้องย้ายมาที่ร้านใหม่ครับ
จากร้านเดิมมันอยู่ติดถนนที่มันแคบแออัดอนาคตเขาจะขยายถนน
อ่า
เราก็ต้องมาสร้างเพื่อรองรับลูกค้ามีที่จอดรถ
หลักๆเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นกำลังวุ่นกับการทำรถให้ลูกค้าอยู่เลยคันแคมรี่คันเมื่อกี้นี้ทำอะไรฮะ
คือระบบแก๊สมีปัญหาครับตอนนี้เราจะตรวจเช็คก่อนว่าอะไรเสียแล้วก็จะบอกลูกค้าว่าจะซ่อมหรือจะยังไง
อ๋อ ครับผม
ให้ลูกค้าตัดสินใจ
งั้นภาพรวมของที่นี่ครับให้บริการอะไรยังไงบ้างโดยรวมเลยครับ
โดยรวมก็คือให้บริการระบบแก๊ส LPG รถยนต์ตรวจเช็คดูแลรักษาตอนนี้มาทำระบบอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์เกี่ยวกับระบบไมล์รถยนต์กล่อง ECU แล้วก็จะพัฒนาไปเรื่องระบบ hybrid
ครับผม
และก็รถยนต์ไฟฟ้าต่อไปครับ
นี่ครับเพื่อนๆครับนี่แหละครับคือสิ่งที่อู่ช่างโก้ให้บริการอยู่ในตอนนี้ครับและที่สำคัญเลยครับวันนี้เนี่ยอู่ช่างโก้อย่างที่บอกครับเป็นตัวแทนจำหน่ายคันเร่งไฟฟ้ากับเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าลูกค้าที่เขามาใช้บริการที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างในเรื่องของคันเร่งไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้ากันอีกทีนึงครับ ครับผมเพื่อนๆครับและนี่เป็นรถลูกค้านะครับ New Shape ครับเข้ามาใช้บริการติดตั้งตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้ารถคันนี้ ลูกค้าที่เข้ามาติดตั้งเขาสนใจยังไงถึงได้ติดต่อเข้ามาติดตั้งครับผม
ก็คือรถมันอัตราเร่งอืดหน่อย
อืดหน่อยนึง
แล้วเราดูใน YouTube ในอะไรมา
ครับ
จังหวะเรามาทำบริการด้านนี้ด้วย ลูกค้าก็เลยสนใจ
เลยสนใจเนาะ
ก็เลยจะเข้ามาติดตั้ง
ครับผมก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาใช้บริการติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าที่นี่ประมาณไหนฮะเยอะไหมฮะหรือว่ามากน้อยขนาดไหน
เราเพิ่งเปิดตัว
ครับผม
ก็เลยเริ่มมีเข้ามาถามเข้ามา แล้วก็เริ่มติดไปบ้างแล้วครับ
ก็ คือมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะเท่าที่ผมเห็นจากที่เราคุยกันทางไลน์
ครับก็มีครับเราก็แนะนำลูกค้าเพราะว่าเราเป็นช่างอยู่แล้ว
ครับ โอเคครับผมก็งั้นเดี๋ยวคราวนี้ลองให้ช่างโก้ลองขึ้นไปเล่นสักนิดนึงให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยว่าวันนี้เนี่ยคันเร่งไฟฟ้า GT7 นะฮะเล่นง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนหน้าจอสวยงามเล่นผ่านแอปมือถือได้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างโก้ก็จะสาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับและใครที่สนใจเนี่ยแวะเวียนมาที่นี่ได้ในโซนลพบุรีนะอู่ช่างโก้ให้บริการตรงนี้อยู่นะครับ
อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เปิดโหมดปกติโดยที่เราไม่ใช้คันเร่งไฟฟ้า ถ้าเราอยากขับเร็ว อยากขับสปอร์ต เราก็กดไปที่สปอร์ต
นะครับอันนี้คือโหมดสปอร์ตครับผม
ก็เลือกตามระดับได้ แต่แนะนำแรกๆเราอาจจะปรับน้อยๆไปก่อน เพื่อให้ชิน
ครับ
ถ้าไปปรับเยอะเลยเราไม่ชินคันเร่ง เพราะว่ามันแรงจริง
เห็น ครับเห็นช่างกดที่ปุ่มทั้งสองปุ่มนี้ก็คือต่อให้เราไม่ใช้ผ่านมือถือแล้วก็สามารถทำงานผ่านตัวนี้ได้
ใช่ ผ่านปุ่มกดได้ครับ
ก็สะดวกนะสำหรับคนที่ไม่ถนัดใช้มือถือ
สะดวก คราวนี้ถ้ามีมือถือเราก็เปิดแอปกดที่มือถือได้เลยครับ ก็สะดวกใช้งานง่าย
นี่เป็นภาษาไทยด้วยนะครับเพื่อนๆที่สำคัญคือตรงนี้เลยโอเคงั้นผมถามนิดนึงครับว่าส่วนมากลูกค้าที่มาติดตั้งครับช่างครับ
ครับ ใช่
เขาชอบใช้งานโหมดไหนมากที่สุดสปอร์ต AI หรือโหมดอื่นๆฮะ
ตอนนี้ส่วนมากคนอยากได้สปอร์ตมากกว่า
อยากได้สปอร์ตมากกว่า
ใช่ เพราะว่าการอัตราการเร่งมันตอบสนองดีกว่าและคราวนี้ใช้สักพักหนึ่งก็ปรับเป็นโหมด
ครับผม
AI เพื่อให้ภรรยาขับได้คนอื่นขับได้บ้าง
โอเคครับผมเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะลูกค้าอีกหนึ่งคันเข้ามาใช้บริการที่ร้านกันนะครับครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็ช่างของเรานะฮะช่างโก้เจ้าของอู่กำลังแนะนำการใช้งานให้กับลูกค้าอยู่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะไปลอง test ด้วยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับช่างโก้ครับผม
ครับผม
อันนี้แนะนำลูกค้าเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป test กับลูกค้ากันดีกว่านะครับผมโอเคครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
ได้ครับครับผม ครับ
พี่ส่งครับเป็นไงบ้างครับไปลองมาแล้ว
อัตราการเร่งดีขึ้นมากครับ
ดีขึ้นเนาะ
ดีกว่าที่เดิมๆอยู่อีก
ถามนิดนึงครับทำไมถึงเลือกเข้ามาใช้บริการติดตั้งที่อู่ช่างโก้ครับ
มั่นใจครับมั่นใจช่างโก้อยู่แล้วครับ
มั่นใจ จริงๆแล้วปกติช่างโก้กับพี่ส่งเนี่ยก่อนหน้านี้เคยเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่หรืออะไรมาก่อนไหมฮะมาก่อน
ก่อนหน้านี้ที่ร้านเก่าคือพี่ส่งเขาทำงานอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
แล้วก็มีรถอะไรก็เอามาให้ดู มีปัญหาอะไรก็ถามกันตลอด
นี่แหละครับเพื่อนๆครับบริการดีนะครับ service ดีนะครับใครๆก็ไว้ใจนะครับนี่คืออู่ช่างโก้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันต่อนะครับ ครับเพื่อนๆครับและนี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกสะดุดตามากๆนะกับ Alphard คันนี้นะครับเป็นรถ hybrid คันนี้เขาเอามาทำอะไรที่นี่ฮะ
คันนี้จะดูผมจะ service อยู่ประจำแต่รถ Alphard อ่ะมันมีอายุการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างมีอายุการใช้งาน
อ๋อ อา ครับ
คันนี้มันขึ้น10 ปี
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วอุปกรณ์จะเริ่มเสื่อม
ครับ ครับ
เราก็จะดูแลตามอายุไปว่าอะไรเสื่อมไอ้คันนี้สตาร์ทไม่ติดวิ่งไปดับกลางอากาศเอาเข้ามาตรวจเช็คแล้วพบว่าอินเวอร์เตอร์
สตาร์ทไม่ติด ครับ
ตัวแปลงไฟช็อต
อ๋อแสดงว่าคันนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นหนึ่งในลูกค้าประจำของทางร้านด้วยหรือเปล่าฮะ
ก็คือแกปรึกษามาตลอดแล้วก็
ตลอดเลย
ไปทำที่อื่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆมาเขาจะมั่นใจมาทำกับเรามากกว่า
เพราะว่าเราให้คำปรึกษาเขา
ใช่คืออันไหนเสียเราเปลี่ยนตาม
ระหว่างนั้น ครับ
เราคำนวณของก่อนบอกราคาก่อน
อะฮะ
คันนี้อยู่ที่อุทัยยกมาจากอุทัย
โอ้ยอุทัยธานีเลยครับเพื่อนๆเอาง่ายๆเลยปกติรถเสียที่ไหนเราก็ซ่อมที่นั่นแต่คันนี้เสียที่อุทัยมาซ่อมที่ลพบุรีถ้าไม่ดีจริงไม่มีมาขนาดนี้แน่นอนนะครับก็ทราบมาว่าตอนนี้ทางอู่กำลังจะเรียกว่าขยับขยายการให้บริการต่างๆเป็นในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบเรื่องของรถ EV อะไรต่างๆตรงนี้ครับอยากให้ช่างพูดถึงตรงนี้นิดนึงครับว่ากำลังเตรียมตัวไปถึงขั้นไหนยังไงบ้าง
ตอนนี้จะเน้นระบบอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์ทั่วไปก่อนบางอย่างซ่อมได้เราซ่อมให้ก่อน
อ่า
ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่
โอเคเนาะบางที่ไปปุ๊บเนี่ยนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนอย่างเดียวเลยเสียตังค์เยอะเลย
นะ ครับ
นะแต่ที่นี่บอกว่าอะไรซ่อมได้ซ่อมก่อนเลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่เสมอไปก็ดูเป็นเคส by เคสไปนะฮะ
ใช่เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่คนเราต้อง save
ต้อง save
เราก็ต้องช่วยลูกค้าเพื่อ
ครับผม
ให้อยู่รอด
เนี่ยครับเพื่อนๆแบบนี้เลยตรงไปตรงมาอะไรซ่อมได้ซ่อมเลยนะครับไม่มีแบบว่าซ่อมได้กักไว้ก่อนไปซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนเก็บเงินแบงค์ไม่มีแบบนี้แน่นอนนะครับสำหรับที่นี่อู่ช่างโก้นะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับมีช่องทางติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
Facebook ครับช่างโก้ EV
ช่างโก้ EV
ครับหรือใน Google ก็ได้ครับ
อย่างที่บอกนะใครที่สนใจนะอู่ช่างโก้ EV search ไปเลยครับใน Google ก็ได้ Facebook ก็ได้เจอแน่นอนนะในลพบุรีมีไม่กี่เจ้าและที่นี่ยังให้บริการอยู่นะครับผมก็เรียกได้ว่าบริการครบวงจรนะครับไม่มีการเอาเปรียบลูกค้าด้วยนี่คือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับก็สำหรับใครสนใจนะครับก็แวะเวียนมาใช้บริการกันที่นี่ได้นะครับครับผมเพื่อนๆครับและก่อนจากกันไปวันนี้ครับต้องขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เรียกได้ว่าเข้ามาใช้บริการเรื่องของคันเร่งไฟฟ้าจนกระทั่งทางลพบุรีเองเราก็มีสาขาเป็นอู่ของช่างโก้นะครับขอบคุณช่างโก้ด้วยครับขอบคุณมากครับผมก็ใครที่สนใจติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าในโซนลพบุรีครับแวะเวียนมาที่นี่ได้เลยหรือต้องการใช้บริการด้านอื่นๆก็แวะเวียนกันเข้ามาได้ครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะผมจะพาเพื่อนๆไปดูที่ไหนนะครับไปเยี่ยมชมอู่ไหนยังไงก็รอติดตามกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ